เรื่องสุดท้ายกันดีกว่าค่ะพีวันนี้เรื่องอะไรเอ่ย
ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีการติดตามอีกหนึ่งคดีนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจทาสหมาทาสแมวมากๆ โดยเฉพาะทาสแมว
อ๋อ
เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวาน ต้องบอกว่าเป็นการทะเลาะกันของคู่รักเนาะระหว่างสาวคนหนึ่งแล้วก็แฟนของเธอซึ่งเป็น
อืม
แอล จี บี ที คิว เป็นทอมนะคะ และต้องบอกว่ามีการทะเลาะทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยในพื้นที่อำเภอเมืองพัทยาในคอนโดแห่งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่ทะเลาะกันค่ะ ก็ ฝ่ายทอมเนี่ยได้มีการโยนแมวที่ทั้งคู่เลี้ยงไว้ ชื่อว่าน้องมินจู ลงมาจากคอนโดชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหสูงมากนะคะชั้นยี่สิบเอ็ด
โอ้โห ใช่จากชั้นที่ยี่สิบเอ็ด เลย ตกมาเนี่ยไม่มีโอกาสค่ะ ตกมาสิ้นใจอย่างน่าเวทนาเลยนะคะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ไปถึงมูลนิธิ Watchdog ประเทศไทย แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุรายนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกว่าทางสาวทอมเองเขาก็เหมือนทนกระแสไม่ไหว
อืม
ก็ได้ออกมาเล่าเหตุการณ์นะคะผ่านทาง
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยได้ลงพื้นที่ค่ะ ไปพูดคุยสอบถามกับทางสาวทอมผู้ก่อเหตุนะคะซึ่งอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี เธอยอมรับว่ามีการทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันจริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายแมว
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็แบบคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
อ่า
สาวทอมเขาก็เลยอุ้มแมวนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าไม่เปิดประตูจะฆ่าแมวให้ตาย อืม แต่เขาก็บอกว่าแค่ขู่เท่านั้น แล้วก็อุ้มแมวนะคะ
อืม
ไปทะเลาะกันต่อที่ระเบียง
อืม
แต่เขาอ้างว่าน้องมินจูค่ะ เกิดตกใจ
ค่ะ
แล้วก็กระโดดลงไปเอง เออเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเธอกันค่ะ
อืม
ถ้าไม่ยอมเปิดมาเนี่ยจะจะจะฆ่าแมวนะ หนูพูดหนูเป็นคนพูด จะฆ่าแมวจะโยนแมวนะหนูก็แบบตะโกนแบบเสียงดังอยู่ในห้องแล้วหนูแล้วเขาก็ไม่ออกมาเขาก็แบบเหมือนแบบ เขาก็ตกใจ หนูก็เลยเปิดเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างแล้วหนูก็ยืนอยู่กับแมวนะอยู่หน้าต่างอุ้มแต่หนูอะยังไม่ได้โยนแมวยังไม่ได้ทำอะไรแมว แล้วทีเนี้ยหนูก็ตะโกนแบบ ถ้าไม่ออกมาเนี่ยแพลจะโยนแมวแล้วนะ จะจะจะฆ่าเขาแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็โพสต์ขู่เพื่อที่หนูขู่เขาเพื่อที่จะให้เขาออกมาหนูไม่ได้แบบ หนูไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้แบบบีบคอไม่ได้โยนเข้าไปหนูไม่ได้โยนแล้วหนูก็กอดหนูก็จับอยู่อกแบบเนี้ย แล้วมันตกใจมันก็เลยกระโดด เพราะตอนนั้นหนูยืนอย่างเงี้ยแล้วหน้าต่างมันเท่านี้แล้วหนูก็ยืนอยู่แล้วก็คือแบบเรียก ก็คือแบบขู่ให้เขาออกมาแค่นั้น
เพราะว่าหนูรักมากมินจูเป็นแมวที่หนูรักมากที่สุด
อืม หมายถึงว่าหนำซ้ำคือทางครอบครัวเขาก็ มาต่อว่าเราอีก
ใช่ค่ะก็แบบเหมือนประมาณว่าไปทำให้ลูกเขาเสียหาย แบบให้ทุกคนไปแบบด่าลูกเขาอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่ถึงไม่ถามถึงสภาพจิตใจเราอะ
เขาไม่ได้ เขาเหมือนคุยเหมือนเพื่อนทักไปแบบว่าก็ก็บอกขอโทษ เขาบอกว่าเขาผิดเขายอมรับผิดแต่ว่าเขาไม่ได้ทักมาขอโทษเรา แค่แบบโพสต์ลงเฟซแค่นั้นว่า ขอโทษ
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาค่ะได้มีการเปิดเผยเอาไว้นะคะว่าได้เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบปากคำแล้วค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างกำลังรอรายละเอียดจากการพิสูจน์บาดแผลซึ่งการดำเนินคดีในเบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นการทำร้ายร่างกายกระทำการเป็นการทรมานสัตว์ซึ่งมีโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทและเป็นการทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าน้องมินจูเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเจ้าของซื้อมาในราคา สามหมื่น บาทนอกเหนือไปกว่านั้นค่ะนอกจากเป็นทรัพย์ที่มีค่าแล้วเนี่ยก็เป็นทรัพย์สินทางจิตใจมีค่าทางจิตใจ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้กำกับกันค่ะ
อืม ใช ค่ะ
ก็เท่าที่สอบสวนปากคำแล้วนั้นน่าจะเป็นเรื่องของ ทำร้ายร่างกายนะครับ แล้วก็ กระทำการอันเป็นการทรมานสัตว์นะครับซึ่งเป็น ตรงนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท แล้วก็เป็นเรื่องของทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าแมว ตัวนี้เขาซื้อมาสามหมื่นบาทนะครับก็เป็นทรัพย์ เป็นทรัพย์อย่างหนึ่ง